สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม สวัสดีช่วงเที่ยงๆ ครับ แดดจ้าๆ ซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มีเมฆครึ้มๆ อยู่ครับ ส่งสารมาว่าอาจจะตกก็ได้ ช่วงแลงๆ หรือว่าช่วงบ่ายๆ <laughs> ก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ แต่ว่าเมฆช่วงนี้พายุก็เข้าครับ ครึ้มๆ อยู่ครับ บ่แน่อาจจะช่วงค่ำๆ แลงๆ ช่วงไปเฮ็ดงาน ตกใส่คนไปเฮ็ดงานครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงๆ ครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ แดดแฮงหลายก็อยากนอนพี่น้อง เป็นสิง่วงๆ เนี่ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สะพาน 4 ครับ ถนน 331 ครับ หน้านิคมอมตะซิตี้ ทางหน้านี่ก็ได้พี่น้อง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศ คันครึ้มอีกจักหน่อยหนึ่งก็เข้าท่าเลยพี่น้อง มันสิเย็นๆ ครับ แต่ว่ามันก็ยังมีแดดอยู่ บ่ได้แบบ บ่อยากคักปานใด มันอ้าวๆ อะไรบุ เมื่อกี้นี่ก็ไปย่างตากแอร์มาครับ จักหน่อยก็สิได้กลับเมือนอนนี่พี่น้อง มื้อแลงเข้ากะดึกนี่ พาแม่บ้านมาหาแนวกินครับ พาคุณแม่มาหาของกิน ออกมาแต่เช้าแล้วครับ <laughs> มาแต่ 8 โมง เที่ยงแล้วพี่น้องเลย ไวขนาดเวลาก็ได้ มื้อใดบ่เฮ็ดงานไวๆ <laughs> คนละเงิด มื้อใดเฮ็ดงานมันคือช้าแท้ คอกแล้วคอกอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีกนาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮ็ดงานสิเข้าใจครับ <laughs> คนเฮ็ดงานโรงงานสิเข้าใจได้ว่า คันมื้อใดบ่เฮ็ดงาน โอ้ ไวๆ เวลา คันยามใดเฮ็ดงานแหน่ก็โอ้ย ซั่วสิฮอด คือจั่งดึงเข็มนาฬิกาไว้เนี่ย เฮาเข้ามาในนิคมนะครับ เราเข้ามาในนิคมแล้ว เอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ก็ยังมีรถอยู่ครับ เที่ยวก็ได้ เส้นในนิคม มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ ศุกร์หรรษาครับผม มื้อนี้ก็วันเสาร์ บางหม่องบางเทื่อบางที บางโรงงานก็เฮ็ดโอครับ บางโรงงานก็ปิดวันทำงาน แล้วแตกต่างกันไปครับ บางโรงงานก็เข้า เข้า 4 หยุด 2 บ่คือกัน ป่าข้างนี่คือฮ่มร่มรื่นดีนะ เป็นตายุงหลายแต่ เป็นไง อิ่มหลายตัวน่ะ เออ กินได้หลาย มันแน่นนะ หายใจลำบากได้บัดนี้ จุกเด้ ค่อยๆ กิน หายใจบ่ทั่วท้องบ่น่ะ เออ ยัดเข้า ยัดเข้า โอ้ ใจเย็น โอ้ <laughs> คุณแม่หิวก็เข้าใจอยู่ บ่พี่น้อง ค่อยๆ กินเอา ค่อยๆ จิ้มเอาไป หายใจลำบากตัวบัดนี้ นั่น เป็นจั่งใดก็บอกเด้อ ใจเย็น เรียกเขาเลนกลางก่อนครับพี่น้องครับ ขี่เลนขวาสุดแล้วสิว่าให้ รถเร็ววิ่งเลนขวา แต่ว่ามื้อนี้ก็มื้อวันศุกร์ โอ้ รถคือหลายดีในนิคม ปกติบ่ค่อยมีปานใดเด้ อาจจะช่วงเที่ยง เออ ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงพี่น้อง พนักงานออกมากินข้าวนี่ครับ นี่ครับ ออกฟงออฟฟิศนะครับ ส่วนมากออกมากินข้าว หากินข้าวข้างนอกกัน บางหม่องก็จำเจครับ อาหารในโรงงานครับ เก่าๆ ออกมากินข้างนอกแน่ เปลี่ยนบรรยากาศ กินส้มตำไปเลยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำซั่ว ตำปลา ก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยว การกินรสชาติในโรงงานก็มากินข้างนอกครับ เปลี่ยนรสชาติ <coughs> โอ้ย คร้านเด้อพี่น้อง มื้อแลงก็เฮ็ดงานอีก มื้อสุดท้ายครับ งานวันศุกร์วันสุดท้าย
ตีตาวันนี้ออกเบิ่ง บ่มีงาน
บ่มีงานมันก็คร้านตั๊ว แต่ว่าพูดถึงว่า ถ้าบ่ได้เฮ็ดหยังแหน่ หัวหน้าบ่พวก
บ่มีงาน
เออ แต่บ่ คันบ่มีงานแล้ว แต่ว่าพวกนายใหญ่บ่ลงมาย่างนี่ ก็เป็นตาอยู่อยู่
งานในไร่ก็บ่เหลือ มื้อวานก็ไล่ออก มื้อติ๊กต๊อก พวกเฮียแหลมก็ปูนออกไปปลูกผักอยู่ระยอง ก็พาไปเฮ็ดกิจกรรม
โอ้ย มันก็บ่อยากมาแล้ว มาเฮ็ดกิจกรรมหยังก็แทนที่สินั่ง
หนูมาหนูก็บ่ไปกิจกรรมก็บ่ได้ไปนำเขา ไปได้ก็บ่ได้ครับ ล่ะ
ไปกิจกรรมไปปลูกผักก็ว่ามัน
อิหยังหล่นเนาะ โอ้ย
มอเตอร์ไซค์ตัวนี้ โอ้ ถือแต่แฮนด์เลย
บ่หันเด้เนาะ
นี่แม่นนั่นแหละ อันตรายครับพี่น้องครับ ในนิคมนี่ก็ได้ เห็นทางตรงจังซี่ก็ โอ้ อันตรายครับ เพราะว่าบางคนออกกะมาก็คือว่าครับ ดริงก์แหน่จักหน่อยแล้ว ดริงก์นะฮะ ดื่มแหน่จักหน่อยบัดนี้ บ่จักหน่อยเลยนะ บางคนก็จนเที่ยง ตี 5 ฮอดเที่ยงมันก็สบายครับ แอลกอฮอล์เข้าเลือด หลับในได้ครับ เอา ปลอดภัย ปลอดภัยครับ รถเป็นหยัง รถพี่บ่เป็นหยังครับ ขอแต่คนอย่าเป็นหยัง ดีสุดคือกินอยู่ห้องครับพี่น้อง
คนเต็มป่าอยู่ เที่ยงแล้วก็พอกันเมือ
ก็ต้องมาหานั่งหม่องร่มๆ หม่องเย็นเนาะ หม่องใดมันเป็นตาอยู่แน่ มันเป็นนอนแบบเย็นเนี่ย วันนี้มันก็เทิงสีครึ้มๆ จักหน่อย แดดแน่ เป็นไงนี่ เป่าปาก เนี่ย คุณแม่เป่าปากเลยพี่น้อง แน่น จุก อิ่มหลายบัดนี้ ลืมคิดพ้อครับ หายใจบ่ออก หายใจบ่ทั่วท้องครับ ยัดเอา ยัดเอาเจ้า <laughs> ไปได้ซูชิมา แซ่บที่เดียว เอา ขึ้นรถ ขึ้นรถ เห็นบักพร้าวเป็นตาอยากพี่น้อง บักพร้าวเต็มต้นอยู่ครับนะครับ มีสู่ต้นเลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ในนิคมครับ <laughs> บ่มีไผกล้าเอาดอก <laughs> ขอได้ก็จะเอาอยู่ เอาจักแซงพี่น้อง หาต้นต่ำๆ หน่วยอ่อนพี่น้อง มากิน แซ่บเด้ เอาน้ำลงแช่เย็น ตีใส่กันน้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง เห็นว่าหวานๆ จักหน่อย อีเวนต์ มิซูมิ มันก็มีสู่ต้นที่พี่น้อง บักพร้าว โอ้ จอนครับ <laughs> เทศบาลเพิ่นอันนี้ ตัดต้นดอกดาวเรืองใหม่ครับ ตกแต่งต้นดาวเรืองใหม่ โมนามิ โอ้ ฟลูแบบ บรรยากาศดีครับ วันนี้ก็ได้วันศุกร์ วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ในนิคม ทางถนนเส้น 331 ในนิคมอมตะซิตี้เฮาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ให้นะครับ ไลค์บ่ค่อยขึ้นนะครับ <laughs> บางอันบ่มีจักอันเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ให้นะครับผม จะได้กับพี่น้องก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ให้นะครับผม บ่เบิ่งก็ย่างครับ <laughs> กดไลค์ให้ก็ถือว่าขอบคุณหลายๆ เลยครับ หรือสิเบิ่งก็ดีครับผม เพราะว่าเอาบรรยากาศ ภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งในนิคมเฮา เพื่อนคุณป้าน้าอาลาลุงครับผม คุณป้าอาน้าลุง เพื่อจะเห็นว่าในนิคมหม่องเฮ็ดงาน หรือว่าผู้ใดที่กำลังสิเข้ามาเฮ็ดงาน พอได้บอกลูกบอกหลานได้ครับ คือน้องๆ สาวๆ ที่กำลังจะมาเฮ็ดงานอยู่ในนิคมเป็นจั่งใด นี่แหละครับ ในนิคม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีโอกาสเทื่อหน้าสิเอาบรรยากาศ โอ้ ช่วงรถติดหลายๆ ครับ ช่วงแลงๆ เลิกงาน มาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ในอมตะซิตี้นี่บ่ต้องห่วงเลยครับ ช่วงแลงช่วง 2 ทุ่ม อะยะเลย แน่นเอียด ช่วงเขาเลิกงานเลิกโอพอดี มีกำลังปรับปรุงใหม่โรงงานนี่ แม่นบ่ โอ้ย โอ้ อิ่มครับ หลังจากนี้ก็สิไปเฮ็ดธุระต่อพี่น้อง สิได้ไปเฮ็ดธุระต่ออยู่นะครับ ยังสิเข้าไปนอน นะ ผูกเปลนอนยังแบบดีเลยครับ เหมาะเลย
ยังมาถ่าเอาของ
ฮะ
เขามาถ่าเอาของ
แม่น พอดีเด้อ พอดีเด้อแหละ ผูกเปลนอนยังดีเด้อแหละ
ก็มองไก่ป่าเนี่ยก็ดี
เออ แต่ว่าระวังแต่ยุงนั่นแหละ
เดี๋ยวยุงบ่หน่อยก็
เออ ไข้ย้อนกันย้อนยุงเนี่ยแหละ ตัวน้อยๆ อันตราย ยุงร้ายกว่าเสือก็ยังว่า เสือกันนะ เสือยังย้านยุงเนาะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> แต่เสือก็ยังย้านยุง เสือบ่ย้านหยัง ย้านยุง ยุงกัดออกมา เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ